กราบเรียนท่าน แขกผู้มีเกียรติ แขกผู้ใหญ่ ของคุณจำปา ที่ เคารพรัก วันนี้ผม เป็นปลื้ม ด้วยความยินดี ที่ทางเจ้าภาพ ให้เกียรติ มาเป็นประธาน เปิดงาน เค้กเงินล้านสาขาสองของอำเภอพลในวันนี้ เท่าที่เราได้สังเกตดูรู้สึกว่าแขกผู้ที่มาร่วมงานวันนี้ล้วนแต่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของ ชาวอำเภอพลเป็นที่รักใคร่ของคุณจำปาและ คุณองอาจซึ่งเป็นเจ้าภาพใหญ่ใน ในโอกาสต่อไปก็อยากจะให้อำนวยอวยพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่พี่น้องประชาชนชาวอำเภอ พลเคารพนับถือคือเจ้าพ่อละเลงหวายก็ให้อำนวยอวยพรให้ ร้านเค้กเงินล้านสาขาสองตลอดทั้งครอบครัวของคุณจำปาและ เจ้าภาพใหญ่ในวันนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญนึกถึงสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาให้มีเงินมีทองไหลมาเทมาสมความมุ่งมั่นปรารถนาให้ มีแต่อายุยั่งยั่งยืน สิ่งหนึ่งประการเลยที่ท่านต้องการแล้วก็เป็นสิ่งที่ท่านทางร้านปรารถนาก็ให้สำเร็จ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีเงินไหลมาเทมา ไม่ขาดสาย
ขอบคุณค่ะขอบคุณท่านวัฒนชัยไกลวันนะคะท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโจดหนองแกนะคะซึ่งถือว่าเป็นคำอวยพรที่ประเสริฐมากๆและก็เหนือสิ่งอื่นใดนะคะสำหรับการจัดงานครั้งนี้นี่จะเกิดขึ้นไม่ได้นะคะหากว่าขาดท่าน เหล่านี้นะคะ ขอเรียนเชิญนะคะท่านทนายองค์อาจนะคะแล้วก็คุณแม่จำปาฤดีกมลจิตพร้อมครอบครัวค่ะค่ะขอให้ ท่านทนายองค์อาจนะคะกล่าวความรู้สึกสักเล็กน้อยนะคะแล้วก็กล่าวทักทายนะคะแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะคะ
ครับข่าวสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ในนามของเค้กเงินล้านสาขาสอง กับผมรู้สึก ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ทุกท่านเกียรติในงานในวันนี้ ซึ่งงานในครั้งนี้จะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีก็ได้รับแรงเชียร์แรงใจแรงศรัทธาจากแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ซึ่งงานเปิดร้านพร้อมทั้งจัดงานวันคล้ายวันเกิดของคุณจำปาฤดีกมลจิตจึงหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องก็ยินดีรับไว้แต่เพียงผู้เดียว ขอให้ท่านดื่มกินด้วยความสนุก มีความสุขกับการดื่ม ทุกอย่างขอให้มีแต่สิ่งดีๆมาถึงทุกๆท่านในปีใหม่ครั้งนี้ ขอบคุณครับผม
ขอบคุณมากๆค่ะขอเสียงปรบมือเพื่อเป็นกำลังใจนะคะให้กับการเปิดร้านของเราในครั้งนี้นะคะเดี๋ยวเรียนเชิญนะคะสำหรับพี่พี่ตานะคะคุณพิชยาภา
ค่ะ ก่อนหนึ่งก็คือต้องขอกราบขอบพระคุณท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ที่สละเวลามีค่าในวันนี้ ทั้งๆที่จริง ๆ วันนี้ก็คือแบบเหมือนเป็นช่วงปีใหม่อะไรเงี้ยค่ะ แต่ท่านก็ยังเสียสละเวลามาเพื่อเอ่อเป็นงานของการเปิดร้านอีกสาขาหนึ่งที่ขยายเพิ่มมากขึ้น ใหญ่โตขึ้น ก็ต้องขอขอบคุณกำลังใจทุกคนทางภายในครอบครัว
ค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะถือว่าเป็นกำลังใจนะคะให้กับเจ้าของร้านคนสวยค่ะสำหรับวันนี้นะคะอย่างที่เรียนท่านเกียรติทุกท่านนะคะสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้นะคะจะเป็นการฉลองนะคะสาขาที่สองแล้วก็รวมถึงเป็นโอกาสดีนะคะในการฉลองครบรอบวันคล้ายวันเกิดคุณแม่จำปาฤดีกมลค่ะซึ่งก็เป็นความตั้งใจมากๆนะคะสำหรับลูกๆหลานๆนะคะที่จะทำให้คุณแม่ในวันนี้นะคะ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.